เปิดวาร์ปร้านอาหารจีนสุดปัง ร้านกันเอง yelaixiang อาหารจีนต้นตำรับสไตล์หูหนาน เรียกได้ว่าไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศจีนแล้วล่ะค่ะ เพราะเขายกความอร่อย เสิร์ฟความฟินสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการทานอาหารสไตล์จีนหูหนาน ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดกลมกล่อม พร้อมเปิดวาร์ปความอร่อยที่ส่งตรงจากประเทศจีนที่บริหารงานโดยคุณหมูทันชนกแย้มกริบ ผู้บริหารร้านกันเอง yelaixiang พร้อมเปิดเมนูที่คออาหารจีนไม่ควรพลาด อีกทั้งยังเป็นร้านอาหารต้นตำรับสไตล์จีนหูหนาน ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดกลมกล่อม ทางเรายังให้ความสำคัญกับเรื่องสี กลิ่นรสชาติ และหน้าตาของอาหาร ให้มีความเข้มข้น กลมกล่อม ซึ่งเป็น 4 ปัจจัยหลักของการประกอบอาหารจีนอีกด้วย และเมนูอาหารที่แนะนำได้แก่ เมนูการกั่ว เมนูผัด เมนูเสี่ยวหลงเซีย เมนูปิ้งย่าง และอื่นๆอีกมากมายที่เป็นเมนูยอดนิยมของทางร้าน
อ๋อจุดเริ่มต้นคือว่าเรามาเปิดที่นี่เพราะว่าเราอยากให้คนไทยทุกคนได้ชิมรสชาติจีนโดยตรงเป็นต้นตลาดจีนเลยค่ะหูหนังฉางชาค่ะจุดเด่นของร้านเราก็คือว่าตกแต่งด้วยสไตล์จีนค่ะแล้วก็ เครื่องปรุงวัตถุดิบเรานำเข้าจากจีนค่ะ เมนูที่จะแนะนำก็จะมีปลาต้มปลากระดองค่ะแล้วก็หม่าล่าเฉาหลงชา หม่าล่าเฉาหลงชาเป็นกุ้งเคฟิชค่ะก็นำเข้าจากจีนเหมือนกันใช่ค่ะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ไส้เป็ดไฟลุกค่ะ แล้วก็มีข้าวผัด yelaixiang
ค่ะ
แล้วก็มีปิ้งย่างค่ะมีหลากหลายเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากที่มาทานที่ร้านนะคะเขาก็จะบอกว่าอร่อยค่ะเพราะเป็นรสชาติจีนเลยไม่มีการปรุงแต่งเพิ่มเติมค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเครื่องปรุงที่เรานำเข้าเนี่ย ประเทศไทยไม่มีขายนะคะบางอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องนำเข้าโดยตรงค่ะแล้วก็ทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือว่าทำธุรกิจที่ไทยถามว่ายากไหมยากอยู่แล้วอะค่ะอยู่ที่ว่าเราจะจัดการแล้วก็วางแผนการยังไงแล้วก็มีการเรียนรู้ต่างๆแล้วก็แก้ไขเรื่องที่จะเกิดขึ้นยังไงค่ะใช่ค่ะปัจจุบันมี3สาขาแล้วค่ะ ตอนที่หมูอยู่ตรงนี้นะคะเป็นร้านใหญ่ค่ะอยู่ตรงข้ามกับ สถานทูตเกาหลีค่ะแล้วก็สาขา2จะอยู่ที่สี่แยกห้วยขวางตรงข้ามกับพระพิฆเนศ
ค่ะ
แล้วก็สาขา3อยู่ RCA ค่ะ
ค่ะ
จริงๆหมูบริหารที่กันเอ yelaixiang นะคะส่วนมากหมูจะโดยตรงกับการตลาดมากกว่าเพราะว่าหมูจะเป็นคนที่คิดไอเดียใหม่ๆแล้วก็เสนอให้กับการตลาดแล้วก็ให้เข้าไปหาข้อมูลให้ค่ะแล้วก็ถึงจะตัดสินใจว่าต้องทำอะไรบ้างให้ร้านเราดูดีขึ้นมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ สามารถติดตามได้ Facebook ค่ะแล้วก็ TikTok IG ค่ะ แล้วก็ สามารถโทรมาจองได้ค่ะเพราะว่าร้านเรามี ห้อง VIP อยู่แล้วค่ะ